สวัสดีค่ะทุกคน ป้าขอแนะนำนะจ๊ะ ตัวนี้อินวีโก้ซี ช่วยให้ป้าเนี่ย จากต้อเนื้อที่มีเยอะๆเนี่ย มันน้อยลงและกลางคืนเนี่ย ป้าดูโทรศัพท์แสงสีฟ้า เป็นตาพอดูสักพักตาจะพร่ามัว ทานตัวนี้ค่ะอินวีโก้ซี
แสบตา แพ้แสง ว้าวุ่นเลย ดีนะ ได้ตัวนี้มา เขาบอกว่ากินดี มันคืออินวีโก้ซี ก่อนนอนวันละเม็ด ลองมาแล้ว 7 วัน เชื่อไหมว่าอาการดีขึ้นเลย ถ้าใครมีปัญหา ฝ้า ต้อมัว หรือว่าตาบวมแพ้เล่นโทรศัพท์เยอะ แนะนำตัวนี้ไม่ดีจริงก็ไม่บอกหรอก เพราะว่ากินเองก็เลยมาแนะนำนะครับ
แพ้แสง ตาแห้ง ตาเบลอทำงานหน้าจอ 7-14 วัน เห็นชัดเจนแน่นอนค่ะ ลองหามาทานดูนะ
เป็นคนแพ้แสงค่ะ ก็เลยต้องมีตัวนี้ติดตัวไว้ตลอด เพราะเราต้องใส่แว่นด้วย ไม่งั้นไม่ได้ อินวีโก้ซี
ความรักทำให้คนตาบอด ถ้าอยากตาสว่างต้องอินวีโก้ซีนะคะ ตาแจ้งแน่นอนจ้ะ